ในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ที่ผมรับหน้าที่เป็นประธานอยู่ในขณะนี้เนี่ย จุดกำเนิดของมันก็มาจากทางผู้ใหญ่ ที่เล็งเห็นว่าพนักงานข้าราชการ ที่เป็นผู้น้อยเนี่ยค่อนข้างจะมีความเดือดร้อน ในเรื่องการเงินการทอง ก็เลยอาศัยตัวกฎหมายว่าด้วยเรื่องสหกรณ์เนี่ยผลักดันให้มีการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้นมา ก็เรียกชื่อว่าสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ แล้วก็ในส่วนรายการอื่นๆ ก็จะทำงานเช่นเดียวกันลักษณะนี้ด้วยวัตถุประสงค์แล้วก็ความมุ่งหมายอันเดียวกัน แล้วก็นอกจากนี้ยังขยายไปยัง ภาคเอกชน นะในองค์กรเอกชนหลายแห่ง ที่มองเห็นปัญหาเช่นเดียวกับหัวหน้าส่วนราชการต่างเห็นเช่นเดียวกัน ก็เลยอาศัยช่องทางของกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ ไปดำเนินการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้นมา แนวทางในการพัฒนาของทางชุมนุมเพราะขณะนี้เนี่ยตัว ตัว Product ใหญ่ๆที่เราต้องการที่จะทำณขณะนี้เนี่ยมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน อันที่หนึ่งคือเรื่องของโปรแกรมในการบริหารจัดการสหกรณ์ นะครับ ซึ่งจะมีระบบย่อยอยู่เยอะแยะทีเดียวไปสอดรับกับความต้องการของแต่ละสหกรณ์ที่จะไปใช้งาน เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม เนี่ยก็คือช่องทางในการที่ให้เขาสามารถที่จะบริหารในการจัดการการใช้เงินสดเนี่ยได้คล่องตัว มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรามีระบบมาตรฐานแล้วเนี่ยถ้าสามารถเอา เอ ที เอ็ม มาพ่วงเข้ากับไอ้ระบบมาตรฐานของเราได้ก็จะใช้ในเรื่องของเครื่องมือสมัยใหม่ก็คือตัว เอ ที เอ็ม เนี่ยไปวางไว้ในที่ต่างๆก็จะเป็นสาขาให้แก่แต่สหกรณ์นั้นๆได้ แล้วบัตรนี้หลังจากที่เราเดินงานปั๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะติดต่อกับแบงก์ธนาคารต่างๆขณะนี้ก็เป็นที่น่ายินดีฮะแบงก์ออมสิน นะครับ ก็ให้รับบัตรนะครับจากทางชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ไทยซีทีเข้าไป นะครับได้ทั่วประเทศ แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะไปเชิญชวนสหกรณ์ประเภทอื่นเช่นเครดิตยูเนียนสหกรณ์การเกษตรจะเข้ามาร่วมในการใช้งานโปรแกรมนี้ร่วมกัน แล้วก็ถ้าเขาใช้งานโปรแกรมนี้ร่วมกันแล้วเนี่ยก็จะพยายามให้ความรู้ว่า ตัวสมาชิกของเขาเองเนี่ยสามารถบริหารจัดการเงินสดได้โดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ประโยชน์ที่พึงจะได้รับของสมาชิกเนี่ย อันที่แน่นอนเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาเงินมาทิ้งไว้ที่สหกรณ์ได้ แล้วเงินฝากที่สหกรณ์เนี่ยเราได้ รับการยกเว้นภาษีเงินได้ นะครับแล้วก็แต่ละสหกรณ์เนี่ย ก็จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันแต่โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเขายกเว้นภาษีเงินได้ของดอกเบี้ยเนี่ยยังไงก็สูงกว่าแบงก์อยู่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาษีเงินได้ไม่ต้องจ่าย นะอันนี้ทางราชการเขาเห็นความสำคัญของผู้น้อย นะครับ